สวัสดีครับมาพบกับช่องยุทธหนองไผ่อุบลฟาร์มนะครับวันนี้เราจะมาผสมอาหารไก่นะครับวันนี้เราจะใช้ น้ำซาวข้าวนะครับ ช่วยเพิ่มโปรตีนนะครับ โปรตีนจะอยู่ที่ เจ็ดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วแต่ชนิดกับ ของข้าวนะครับ เราเทลงไปนะครับเอาลำใส่แล้วก็เทลงไป ใส่ลำเลยนะครับ แล้วก็จะคลุกเคล้า ให้เข้ากันนะครับ แล้วก็จะคลุกเคล้านะครับไม่ให้ เปียกมากจนเกินไปนะครับ แล้วก็เราก็จะผสมอย่างอื่นไปด้วยนะครับ เราจะคลุกเคล้านะครับนะครับ เราก็จะผสมอย่างอื่นเข้าไปด้วยนะครับนะครับตอนนี้เป็น เปลือกถั่วลิสงนะครับผิวเปลือกถั่วนะครับ เราจะใช้อาหารลดต้นทุนนะครับแล้วก็เราจะ สีข้าวครับอันนี้จะเป็นปลายข้าวนะครับ วันนี้เราจะขาดแค่หญ้าหวานนะครับวันนี้ครับ หญ้าหวานกับใบผงชูรสครับวันนี้ครับ เราจะใส่หัวเราจะใส่หัวอาหารนะครับเล็กน้อยครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ช่วงนี้ไก่เรายังไข่ดีอยู่นะครับช่วงนี้ครับ ข้าวเปลือกนะครับ ไปเทลงไปครับ เราจะสีข้าวทุกวันนะครับเราจะ เก็บลำเก็บปลายข้าว นี่ครับ เอาไว้เอาไว้ครับเพื่อให้อาหารเพื่อจะมาทำมาเป็นอาหารไก่นะครับนะครับเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกนะครับ ข้าวเปลือกเราก็จะไปซื้อข้าวเก่ามานะครับข้าวเก่าของชาวบ้านนะครับ เราจะซื้อมากิโลละแปดบาทนะครับ ไม่แพงครับนะครับ เออใช้ข้าวเก่านะครับ เราต้องเราจะต้องใช้อาหารลดต้นทุนนะครับเราจะไม่ใช้อาหารแพงนะครับ ราคาสูงเราจะไม่ใช้นะครับ อยู่นี่ มีราคาสูงอย่างเดียวคือหัวอาหารครับ เราซื้อเป็นกระสอบนะครับตกกิโลละ สิบห้าบาทนะครับ เปลือกผิวเถื่อถั่วลิสงนี่ก็โปรตีนดีนะครับ เขาว่ากันว่าโปรตีนถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ บางทีเรา บางทีเราก็จะมีเม็ดถั่วลิสงเลยนะครับเม็ดถั่วลิสงแห้งนี่ โปรตีนเยอะมากนะครับโปรตีนจะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นะครับเราคลุกเขา เราคลุกเขา อาหารเข้ากันเสร็จนะครับเราก็จะมาให้อาหารไก่กันเลยนะครับ เราจะให้ช่วงเช้านะครับไก่กินดีมากนะครับ ไก่เราจะมีหลายรุ่นนะครับ เราจะให้ด้านหน้าก่อนนะครับครับ จะจะเป็นเฉพาะด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังเราก็เราก็มีนะครับด้านหลังแต่ว่าเรายังไม่เปิดออกมานะครับ เราเลี้ยงไก่อยู่บ้านครับมีความสุขครับครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเช้านะครับแดดกำลังออกนะครับ เคยทำงานมาหลายที่นะครับไม่สุขเท่าอยู่บ้านเรานะครับ ถึงจะได้น้อยแต่ก็พอเพียงครับ พออยู่ได้ครับ ไก่เราก็จะมีหลายรุ่นนะครับไก่เราครับ มีเหลืองหางขาวด้วยนะครับ แล้วก็มีพ่อแม่พันธุ์ไก่บ้านนะครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ เวลาเรา จะหุงข้าวนะครับแล้วก็ เอาเก็บน้ำซาวข้าวไว้นะครับอย่าเพิ่งทิ้งนะครับน้ำซาวข้าว มีประโยชน์หลายอย่างนะครับใช้รดน้ำต้นไม้ก็ได้นะครับ เอาให้อาหารเอามาผสม กับ ลำกับอาหารไก่ก็ได้นะครับ ให้ไก่กินครับ มีโปรตีนนะครับถึงจะไม่มากก็ ช่วยเสริมโปรตีนได้นะครับ เรายังไม่เปิดด้านหลังออกนะครับให้ นะครับ ชมบรรยากาศไปชมบรรยากาศไปเรื่อยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็มีนะครับอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งที่เลี้ยงไก่ไข่สวยงามนะครับมีไก่บ้านอยู่ด้วยนะครับ นะครับฝั่งนู้นครับ นะครับ เราจะแยกฝั่งไว้นะครับ ฝั่งนี้ครับ ไข่ก็กินดีครับช่วงนี้ก็ยังไข่ดีอยู่นะครับช่วงนี้ถึงจะเป็นหน้าฝน ถึงจะเป็นหน้าฝนก็ยังไข่ดีนะครับ ตัวนี้จะเน้นไก่รุ่นครับตัวนี้จะมีไก่รุ่นรุ่นครับตัวนี้ครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไก่รุ่นจะเยอะนะครับฝั่งนี้ครับ พ่อแม่พันธุ์ก็มีนะครับแต่ว่าจะมีน้อยนะครับฝั่งนี้ครับ แล้วก็จะมีไก่ไข่สวยงามด้วยนะครับไก่ไข่สายพันธุ์แท้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่องยุทธหนองไผ่อุบลฟาร์ม สวัสดีครับ